เอามาผู้หญิงนะผมท้านะไปกินว่านยี่ห้ออื่นสิครับ รับรองได้ปากเหม็นตลอดเลย ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่านฤทธิ์มันเหมือนขิงข่าตะไคร้ มันกินแล้วไม่เหม็นได้ไงเหม็นเพราะฉะนั้นคนทำต้องรู้จักดับกลิ่นว่าน ขมิ้นไอตัวว่านทั้งลูกหมอเสงเนี่ยที่มันดับกลิ่นกินแล้วมันปากหอมเนี่ย เนี่ยเนี่ยก็เพราะว่า มันมีขมิ้นชันผสมอยู่ ถ้าคนอื่นไม่มีสูตรนี้ผสมไปในว่านว่านตัวนี้ก็กินแล้วปากเหม็นเหมือนกัน คนสร้าง สร้างยาขึ้นมาให้คนใช้นะมันต้องมีจุดมุ่งหมาย ต้องมีจุดให้ครบ อย่างว่าเนี่ยถ้าพูดถึง ใครกินเนี่ยการหลับนอนกับ ครอบครัวในครอบครัวนะยิ่งสามีภรรยานี้นะมีความสุขเต็มที่ทำไมหนึ่งกระชับเห็นไหม สองความรู้สึกที่ไม่มีเนี่ยบางคนเนี่ยรู้สึกว่าความรู้สึกตายด้านเนี่ยจะกลับมาใหม่หมดกระชับสองวันสามวันกระชับไอ้ความรู้สึกตายด้านห้าปีสิบปีนี่นะกลับมาภายในสามวัน เห็นไหม แล้วโดยเฉพาะคนวัยทองเนี่ยน้ำหล่อลื่นไม่มีเนี่ยไม่มียาที่ไหนกินนะฝรั่งก็ไม่มีนะครับก็มีเนี่ยว่านชักมดลูกหมอเสง กินแล้วเนี่ยนะครับ จะมีน้ำหล่อลื่นไม่ต้องไปใช้ครีมทามันเปิดเปื้อน เปื้อนมือด้วยเห็นไหม ไม่ต้องกินแล้วมีธรรมชาติสี่ดับกลิ่น ห้าแข็งแรง ถ้าผู้หญิงนะ มี ผมหมายถึงคนที่ยังมีเพศสัมพันธ์อยู่นะ ถ้ามีห้าข้อนะกระชับนะความรู้สึกดีนะกลิ่นไม่มี นะครับมีน้ำหล่อลื่นและแข็งแรงผมถามว่า ครอบครัวเป็นไงมีความสุข ในตำราว่ามันเขียนไว้หยาบคายมากเลย พูดจริงๆผมได้จากพระธุดงค์องค์หนึ่งเมื่อสามร้อยเขาอยู่กับท่านเนี่ยเป็นหลายร้อยปีแล้วท่านบอกว่าตำราเนี่ยให้หนูไอ้หนูเองไปศึกษาตำราเล่มนี้คนคนที่สร้างตำราเล่มนี้มาเนี่ยเมื่อสามร้อยกว่าปีก่อนแต่อยู่กับอาตมาเนี่ยหลายสิบปีแล้วหาคนเรียนไม่ได้วันนี้เองเป็นลูกศิษย์ข้าให้เอง เชื่อไหมผมมาอ่านแล้วนะอ่านในตำราปุ๊บไม่อยากเรียนเลย เพราะคำพูดหยาบคาย ไม่สุภาพไม่เพราะ เขียนมาที่ดูไม่ได้เลยอ่านแล้วเหมือนกับคนเขียนตำราเนี่ยเป็นโรคประสาทหรือโรคจิต เป็นอย่างนี้นะ เพราะคำพูดของเขาจะหยาบคาย สมมติว่าอวัยวะเพศของผู้หญิงนี่นะเขาไม่เขียนอย่างนั้นหรอกครับ อาจจะหลบเลี่ยงให้เคาะหน่อยก็ได้คนเขียนตำรารุ่นก่อนเช่นจิ๋มหอยอีแม่หรืออะไรก็อีโหนงก็ว่าไป ไม่เขียนเสือกอยู่ในตำราไม่เขียนแล้วเขียนหอหีบแล้วก็ข้างบนตัวตายเลย เนี่ยตำราจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาคนเขาร่วมเพศกันมีหลับนอนด้วยกันไม่เขียนหรอกครับใช้ยอยักษ์โอ้ตายแล้ว แล้วผมถามว่าผมเรียนหมอผมจะเรียนได้ยังไง จนกระทั่งอาจารย์เองเรียนเถอะเองเรียนเถอะแต่เองดูสรรพคุณเขาไว้แต่เองทำซะก่อนจริงไหม อนาคตเนี่ยเองจะมีประโยชน์ครับทำนายผมนี้นะและจริงๆแบบมายุคเนี่ยคนมีปัญหาเยอะผมทำมันประโยชน์จริงๆเนี่ยคือตำราเมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อน ถ้ารวมตรงอยู่ว่าผมด้วยนะสี่ร้อยกว่าปีนะครับและความศักดิ์สิทธิ์ของตำราเป็นไงได้ผลสรรพคุณมีอย่างเช่นที่ว่าฝรั่งอาย ฝรั่งอายนะ ฝรั่งออสเตรเลียนะต้องมาซื้อผมประจำกลับมาซื้อผมประจำเพราะเขาชอบฝรั่งเพราะมันมีครบมีครบ เพราะฉะนั้นคนกินว่านต้องจำไว้เลยนะครับจำไว้นะเกี่ยวว่านเนี่ยผมบอกตรงเหมาะสำหรับคนที่ยังมีเพศสัมพันธ์ที่สุด เหมาะนะครับถ้าคนไม่มีเพศสัมพันธ์แล้วนะควรไปกินยาบำรุงนี่จำไว้ เนี่ยกินให้ร่างกายแข็งแรงอายุยาวๆนะครับเนี่ยขวดนี้ หรือว่า ไอ้ภูคาวก็ได้นะครับ นะครับภูคาวเนี่ยขวดนี้เนี่ยละนี่ทั้งสวยทั้งไม่แก่เนี่ยก็คือขวดนี้เพราะฉะนั้นว่าเนี่ยเหมาะสำหรับคนมีเพศสัมพันธ์ และคนด้วยอีกอันหนึ่งเหมาะสำหรับคนที่มดลูกไม่ดีมดลูกไม่ดีตรงไหนที่ปวดมดลูกบ่อยๆมดลูกหน่วงนะมดลูกต่ำมาคาช่องคลอดนะครับมดลูกเนี่ยต่ำมากดกระเพาะปัสสาวะเวลาไอหรือจามทิ้งฉี่เล็ดอย่างเงี้ย ฝรั่งทำไหมมียากินไหมผมถามเนี่ย คนที่ไอจามฉี่เล็ดฝรั่งมียากินให้หายไหม ไม่มีนะครับวันที่ผมเจอคนหนึ่งเขายังบอกว่าหายจริงเลย ผมบอกว่าคนเนี่ยไอจามฉี่เล็ดใช่เพราะแต่เดี๋ยวนี้มันหายแล้วหายเพราะว่า เห็นมันต้องขายของมันต้องยืนยันได้อย่างนี้เขากินแล้วมันเหมือนไม่โกหก เนี่ยคือส่วนที่คนที่มีปัญหาเรื่องมดลูกไอ้เรื่องเพศสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วเพศสัมพันธ์ถ้าอย่านึกว่าเป็นของหยาบคายนะ เป็นของดีสำหรับครอบครัว ผัวเมียทะเลาะกันแค่ไหนก็แล้วแต่นะ ให้รุนแรงแค่ไหนนะถ้าที่ปากเจอตาเขียวนะแก้มปูดเลยนะถ้าคืนนั้นมีเรื่องนี้ขึ้นนะตื่นเช้าผัวกูดีหมดมึงอย่ามาว่าผัวกูนะ มันเป็นอย่างนี้อย่านึกว่าของหยาบคาย การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราบางทีไม่ว่าผัวผิดหรือเมียผิดนะมีผู้รุนแรงเท่าไหร่นะอภัยมันได้เพราะในตำราโบราณเนี่ยเขาจะเขียนว่าไง เป็นมหาเสน่ห์คำว่ามหาเสน่ห์ก็คืออยู่ด้วยกันได้รักการปองดองกันอย่างเงี้ยเขาเรียกมหาเสน่ห์เพราะว่าเขาเนี่ยมีเสน่ห์ตรงนี้ ผมจึงจะไปที่บรรยายตรงนี้ไม่อยากให้ท่านนึกว่าเป็นของหยาบคาย แล้วก็อีกประเด็นคือ ว่านเนี่ยต้องจำไว้ว่ามดลูกไม่ดีคนที่เจ็บเจ็บมดลูกบ่อยๆมีเมนแล้วปวด ตกตกขาว นะครับ ตกขาวหรือว่าคนแท้งบุตรง่าย อย่างเงี้ยคนขี้หนาวออกลูกก็ขี้หนาวเนี่ยนั่นนะต้องกินว่านชักมดลูก รับคนกินว่านนะครับนะครับ อันนี้เกี่ยวกับรักษาภายในนะท่านต้องจำไว้นะถ้าถามว่าพังผืดเนื้องอกต้องจำไว้นะ ไม่หาย พวกเราต้องจำไว้เลยไม่หายอย่าไปหลอกใคร บอกเขาตรงๆว่ากินแล้วพังผืดมดลูกไม่โตขึ้น ขนาดมีคนกินหายแล้วผมยังไม่กล้ายืนยันเลย เพราะว่าข้อมูลเนี่ยผมไม่ได้เก็บมาที่ผมพูดเต็มปากเต็มเสียงคือเป็นข้อมูลที่ผมเก็บได้แล้วว่าสิบคนกินเก้าคนครึ่งได้ผลมันจะผิดพลาดก็คือครึ่งคน อย่างเนี้ย เนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะไม่มีการโกหกกัน นะครับไม่มีการโกหกกันเนี่ยคือส่วนความดีของว่าน อีกอันหนึ่งก็คือว่าทำให้ผู้หญิงสวย สวยตรงตรงไหนรู้ป่ะมันมีฤทธิ์ในการชักนะ สมมติว่าถ้าแก้มหย่อนหย่อนยานมันชักขึ้นหมดนะไอ้ตาตกตกต้องไปกรีดโอ้อย่าไปกรีดมันกินว่านสามวันห้าวันนี่ชักขึ้นหมดเลยครับ มันฤทธิ์มีฤทธิ์ในการชักเพราะฉะนั้นผิวพรรณที่มันหย่อนไปเนี่ยมันชักตึงหมด เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นยาที่ลบรอยเหี่ยวย่นอย่างดี ไอ้ที่ทาครีมทาเคิร์มอ่ะมาเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียวว่าเวลาตึงนะตึงนาน แล้วลบฝ้าได้ ฝ้าที่ต้องจำไว้อันหนึ่งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนกินว่านผิวลื่นสังเกตดูสิครับ ผิวลื่น ผิวลื่นผิวสวย ผิวนวล เนี่ยคือความเต่งตึงเพราะฉะนั้นเมื่อมันเต่งตึงใบหน้าได้มันก็เต่งตึงหน้าอกได้ คนกินว่านจะไหม หน้าอกจะคัดสามวันเนี่ยคัด ในนี้กินว่านกันเยอะไหมครับ ยกมือหน่อยได้ไหม โอ้โหพวกเรานี่ผัวรักทุกคนนะ นะ เนี่ยกินแล้วจริงไหมเนี่ยอกคัดก่อนจริงไหม กินแล้วอกคัดเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มส่งผลแล้วก็มดลูกจะตึงนิดหน่อยๆจำไว้นะบางทีจะหน่วงมดลูกบ่อยๆหน่อยๆถ้าตึงมากอกตึงมากนะหยุดเบายาหน่อยนะครับ เบายาเดี๋ยวมันตึงมากระเบิดขึ้นมา หนังสือไทยรัฐเอาไปลงนี่หมอเสงขายไม่ได้เลย นะท่านเบายาหน่อยถ้าปล่อยตึงตึงมากเนี่ยนะมันจะกล้ามเนื้อมันจะอักเสบมาแล้วมันจะเป็นไข้เข้าใจไหมท่านต้องลดยา อย่างว่าลูกปวดมากปวดที่หน่อยช่างมันกินไปถ้าปวดมากลดยาหน่อย เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันมีแค่เนี้ยแล้วว่าเอ่อเอ่อว่าเนี่ยไม่เหมาะสำหรับคนเลือดน้อยเองถ้าคนเลือดน้อยกินแล้วมันเวียนหัว เห็นไหมถ้าเวียนหัวถ้าอยากกินกินน้อยๆค่อยๆน้อยๆไปเดี๋ยวโรคเวียนหัวหายไปด้วย ต้องรู้จักนะใช้ยาต้องรู้จักมากหรือน้อยเนี่ยนะครับคือว่า เพราะฉะนั้นมันเสริมอกได้คนกินแล้วอกสวย บอกง่ายๆถ้าว่าถึงจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันได้ถึงหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเสริมอกได้แล้วว่าเนี่ยลดหน้าท้อง ลดตรงไหนลดตรงลดอ่าลดได้ ลดได้อันนี้ผมหมายถึงคนคลอดบุตรนะครับ คนคลอดบุตรเนี่ยเวลามีเด็กอยู่ในท้องโอ้ยท้องมันยืดเลยพอคลอดปุ๊บมันยังไม่หดตัวเท่าเดิมไม่กระชับเท่าเดิมกินว่านเนี่ยมันจะลดหน้าท้องให้กระชับลงเอวเล็กลง รอยแตกบนหน้าท้องมีท้องลายๆนะต้องกินมากหน่อยสักสามสี่เดือนนะไอ้รอยแตกบนหน้าท้องนี่จะเล็กลงมากเกือบมองไม่เห็น เกือบมองไม่เห็นไหมว่ามันเป็นอย่างนี้สรรพคุณมันเยอะ นะครับแล้วว่านออกฤทธิ์ใต้ร่มผ้า ผู้หญิงทุกคนใต้ร่มผ้ามีอะไรบ้างคงรู้นะครับ สวยหมดสวยสวย สวยด้วยหอมด้วย นะครับบางคนเนี่ยแพ้ยาง่ายอาจจะกินแล้วว่านแล้วไม่ค่อยดีก็มีนะครับอันนี้นะถ้ากินได้นะ ผมบอกไอ้สรรพคุณที่ผมบอกไว้ครบ เป็นแต่คนกินว่านไม่ค่อยได้เพราะหนึ่งบางคนเลือดน้อยบางคนเป็นมีโรคไตอยู่บางคนมีโรคตับอยู่หรือบางคนเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยบางทีกินว่านแล้วเนี่ย ร่างกายไม่รับส่งผลน้อยหน่อยนะครับต้องจำไว้ตรงนี้เลยครับเห็นไหมว่าสรรพคุณอย่างเงี้ย พูดได้ไหมเนี่ย คุยได้นะเห็นไหมเขาจะมุมไหนถ้าเขาคุยเรื่องหลับนอนก็ต่างห้าข้อที่หมอบอกอะเห็นไหมเขาอยากเต่งตึงสวยกับที่ผมบอกหมอบอกอะเห็นไหม เห็นไหม ถ้าเขาว่ามดลูกมีปัญหาก็ที่หมอบอกไปแล้วนั่นแหละสามข้อเนี่ยจำไว้คือว่า คน ถ้าผมมีคนเห็นแก่ตัวนะว่าผมแยกมาเลยมดลูกไปดีเลยไอ้มดลูกไปดี นะไอ้นี่กระชับเองแยกออกไปเลยจะได้ขายเยอะๆเองอยากสวยเลยไอ้ขวดนี้สิเห็นไหมแบ่งเป็นสามขวด โอ้ยขายได้อีกเยอะเลย แต่ที่ไม่แบ่งเพราะอะไร เพราะผมหมอเป็นหมอที่มีครูบาอาจารย์ แบ่งไปเนี่ยผิดศีลธรรม เองทำได้นี่ไม่ทำให้เขาผิดศีลธรรมนะครับและชีวิตจะชิบหายไววอดผมไม่กล้าทำผมก็ทำให้หมด เนี่ยคือความยุติธรรมในบริษัทของเรานะครับ